ครับก็ เดี๋ยวจะ มา first flight นะครับ วันนี้ first flight ให้กับลูกค้าที่อยู่ชัยนาทนะครับ ก็ลูกค้าส่ง รีโมทมานะครับ ส่งชุดไฟมานะครับ ก็มารับลำเปล่านะครับ ตัวนี้ รีโมทผมจะตั้งให้สามโหมดนะครับ ตั้งให้สามโหมดก็คือ โหมด ตัดคันเร่งนะครับ โหมดตัดคันเร่งก็คือถ้าเราเอาสวิตช์ D ลงนะครับ A B C D นะครับ ตามที่เขาเรียกกันนะครับ เอาสวิตช์ D ลง คันเร่งจะไม่ทำงานนะครับ นี่นะครับ คันเร่งจะไม่ทำงาน โอเคนะครับ ตั้งหนึ่งโหมดนะครับ นี่ครับ ถ้าเอาขึ้น คันเร่งจะทำงานนะครับ โอเคนะครับ เอาลงนะครับ เอาลง ก่อนขึ้นบินหรือว่าทำอะไรก็ให้เอาลงก่อนนะครับ อันนี้ โหมดที่สองที่ตั้งให้นะครับ โหมดที่สองที่ตั้งให้ก็คือ โหมด Sport กับ Normal นะครับ ก็คือคืออะไร ตัวนี้จะ สับขึ้นนะครับ สับขึ้น เอาขึ้นนะครับ สวิตช์ A เอาขึ้น มันจะผมจะตั้งค่าไว้ประมาณ ขึ้นอยู่กับ servo ของลูกค้าด้วยนะครับ บางคนตั้งค่า horn สูง ค่า horn ต่ำ rate ผมจะตั้งอยู่ที่ประมาณ สาม สามห้าถึงสี่ห้านะครับ สามห้าถึงสี่ห้านะครับ ในการขยับเปิดปีกนะครับ สับขึ้นนะครับ up down จะอยู่ที่สี่สิบห้า ห้าสิบนะครับ ตัวนี้นะครับ สับลงอีกหนึ่งโหมดนะครับ สับลงอีกหนึ่งโหมดก็คือตัวนี้นะครับ สับลง มันจะเปิดได้ร้อยนะครับ นี่ครับ สังเกตดูปีกนะครับ เปิดได้ร้อย มันจะยกสูง มันจะกลับตัวได้สูง กลับตัวได้เร็วนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่สูงนะครับ กลับตัวได้เร็วยกสูงนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ นะครับ เวลา up down ซ้ายขวา มันจะเปิดร้อยนะครับ มันจะเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสับขึ้นจะเปิดแค่ที่เราตั้งไว้นะครับ ตอนนี้สับเป็นสองโหมดก็คือ มือใหม่กับ คล่องแล้วนะครับ ถ้าคล่องแล้วก็อยากให้มันกลับตัวเร็วๆ ก็สับลงนะครับ สับขึ้นนะครับ เป็นขยับปีกน้อย กลับตัวได้ช้าหน่อยนะครับ ครับ ขึ้นอยู่กับมือนักบินด้วยนะครับ ตัวนี้ ไม่ใช่ว่าเราตั้งตัวนี้แล้วมันจะ ช้าตามที่เราคิดเสมอไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์นักบินด้วยนะครับ นะครับ ถ้าไม่ทันใจก็ตั้งตั้งอีกเพิ่มอีกได้นะครับ ตัวนี้อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดตัดสัญญาณนะครับ โหมดตัดสัญญาณก็คือ ผมจะตั้งตัดสัญญาณไว้ ในกรณีที่ แบตนะครับ แบตหมด แต่ไม่ไม่น่าจะได้แบตหมดแต่หมดหมดก็คือมันจะจะเร่งไม่ออกเลยนะครับ ผิดผิดจุดนะครับ ก็คือสัญญาณหลุดนะครับ สัญญาณหลุด รีโมทตัดถ่านหมดนะครับ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู นี่นะครับ มอเตอร์หมุนนะครับ ในกรณีที่สัญญาณหลุดรีโมทดับ นะครับ เครื่องจะดับนะครับ แล้วเครื่องจะร่อนลงจอดหรือตกนะครับ นะครับ ถ้าสัญญาณกลับมานะครับ นะครับ มันจะทำงานนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราไม่ได้ตั้งไว้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งไว้ เวลาสัญญาณหลุด เครื่องจะไม่หยุดทำงานหรือมันจะเร่งไปเลยนะครับ ตัวนี้เราต้องวิ่งตามนะครับ แต่อันนี้ก็คือถ้าว่ามันสัญญาณหลุดก็คือเครื่องมันจะไม่ทำงานนะครับ มอเตอร์จะไม่ทำงานตัวนี้ที่ตั้งให้นะครับสามโหมดนะครับ สามโหมดที่ตั้งไว้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมคลิป First Flight กันนะครับ ก็ F หนึ่งหนึ่งเจ็ด วราวุธนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ตัวนี้ นะครับลำเปล่าลำพร้อมบินนะครับลำพร้อมชุดไฟ นะครับ เป็นงานสั่งประกอบนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปชมคลิปบินกันครับ